โอเค ก็สวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ผมช่างดิ Smile IT Service นะครับผมก็วันนี้จะมาสรุปงานนะครับ ตัวนี้เป็นงานซ่อมเมนบอร์ดเนาะเพราะว่ามันมี ตัวช็อตอยู่นะครับ อาการที่มาก็คือ เครื่องช้านะครับ ตัวนี้จะเป็น MacBook Pro เอ หนึ่งสองแปดหก นะครับผมก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาเป็น เอส เอส ดี ด้วยถือเลยทำให้เครื่องเร็วนะครับผม ก็ตอนแรกที่มีปัญหาเครื่องช้าเนี่ยเพราะว่ามีลายวงจรที่มันจ่ายกระแสไฟมาไม่เสถียรและไม่ครบนะครับทำให้ ในวงจรเนี่ยฟังก์ชันมันทำงานไม่ครบนะครับทำให้เครื่องช้าครับผม โดยเป็นเป็นเป็นปกติเลยครับของเครื่อง macbook นะครับหรือว่าเครื่อง notebook ใหม่ๆที่มันจะมีการตรวจเช็คอุปกรณ์ภายในนะครับถ้ามันไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเครื่องอาจจะช้าหรืออาจจะมีปัญหาได้นะครับผมก็ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เร็วเร็วเหมือนใหม่เลย เดี๋ยวจะดูเข้า ตอนแรกที่มาคือมีอาการหน่วงนะครับแล้วก็จะอืดด้วย ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหานี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ทาง เฟซบุ๊ก Fanpage นะครับหรือจะเป็น ไลน์ แอด Official ก็ได้นะครับจะมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับผมก็ Smile IT Service ตอนนี้มีทั้งหมด สิบ สาขานะครับยังไงช่างรีขอฝากไปด้วยนะครับ location สามารถค้นหาใน Google หรือว่า Smile เป็นเว็บไซต์ smile it service dot com ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ